สิ่งนี้ไม่ใช่โรคภัย แต่เป็นคำสาป
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง Sweet Home ซีรีส์จาก Netflix ที่สร้างมาจากเรื่องราวในการ์ตูนชื่อเดียวกันของ webtoon ซึ่งตัวผมเองก็ไม่ได้ติดตามในส่วนของการ์ตูนมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวจากคนที่ไม่เคยรู้เรื่องราวในการ์ตูนมาก่อนเลย และแน่นอนว่าจะไม่มีการเอาทั้งสองเวอร์ชั่นมาเปรียบเทียบกันให้ฟังนะครับ อันนี้แจ้งไว้ให้รู้ก่อน Sweet Home จะมีหน้าปกเป็นหนังเอาชีวิตรอดครับ มันจะเป็นเรื่องราวของคนกลุ่มหนึ่งที่อยู่ท่ามกลางการระบาดของอะไรบางอย่าง จริงๆเราคุ้นเคยอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นการระบาดของซอมบี้ซะส่วนใหญ่ ตัวหนังเรื่องนี้มันจะมีความเป็นแฟนตาซีเยอะกว่าซีรีส์ซอมบี้ที่เราคุ้นเคยครับอย่างที่ผมบอกมันจะเป็นเรื่องราวของคนกลุ่มหนึ่งที่ติดอยู่ในอพาร์ตเมนต์ในวันที่มีการระบาดของโรคประหลาด ซึ่งโรคนี้มันทำให้คนที่ติดเชื้อกลายร่างเป็นปีศาจ และถ้าใครได้ดูตัวอย่างก็จะพบว่าตัวเอกของเรื่องก็ติดเชื้อโรคนี้ไปแล้วด้วย แต่ชะตากรรมของพระเอกและกลุ่มคนกลุ่มนี้จะเป็นยังไง อันนี้ผมคงต้องให้ทุกคนไปติดตามกันเองนะครับซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นซีรีส์ที่เล่นกับการล่มสลายของโลกครับ ซึ่งเราก็จะชินกันว่าซีรีส์หรือหนังธีมเนี้ยมันจะต้องมีบทที่ซับซ้อน เข้มข้น และมีปมปัญหาที่น่าปวดหัว แต่ Sweet Home ไม่ใช่แบบนั้นครับ ส่วนตัวผมมองว่าบทที่ใช้ดำเนินซีรีส์ค่อนข้างอ่อน ปมต่างๆในเรื่องก็ไม่ค่อยมี Impact อะไรมากนัก เอาจริงๆมันค่อนข้างเบาสมองเลยนะครับผมว่าเรื่องราวของ Sweet Home จะเริ่มขึ้นอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยเลย การดูซีรีส์เรื่องนี้คือการที่เราต้องทำความรู้จักกับตัวละคร และทำความเข้าใจกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในเวลาเดียวกันเลย ช่วงต้นซีซั่นจะเอื่อยพอตัวเลยครับ เราจะต้องมานั่งจับต้นชนปลายว่าตัวละครนี้เป็นคนยังไง เขาเป็นคนดีไหม หรือว่ามีลับลมคมในอะไรหรือเปล่า จนเราเริ่มเข้าใจในบริบทของแต่ละตัวละคร เรื่องราวมันถึงจะน่าติดตามมากขึ้นในตอนกลางซีซั่นครับและสำหรับผม ผมว่าซีซั่นนี้ปิดซีซั่นได้ไม่ค่อยดีครับ ผลลัพธ์ของเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องมันดูปุบปับมากๆเลยอะซึ่งจริงๆมันเกิดขึ้นได้ในซีรีส์ประเภทนี้ แต่มันควรจะละเมียดละไมมากกว่านี้หน่อยนะครับ เหตุการณ์ต่างๆมันดูไม่เข้มข้นเท่าที่ควรครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาในส่วนของการวางปมและการใช้ปมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่พูดให้เห็นภาพคือปมปัญหาของเรื่องมันดูชิลอะครับ และมันก็ไม่ทำให้เกิดปัญหาอะไรมากนักในเรื่อง ทั้งๆที่บางปมที่เขาวางมาเนี่ยมันสามารถส่งผลร้ายแรงได้ในชีวิตจริงเลยนะครับ ว่ากันตามตรงแล้ว Sweet Home เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างเบียวเลยนะครับ ทั้งการคิดการตัดสินใจและการวางบุคลิกของตัวละครเนี่ยมันมีกลิ่นของการ์ตูนชัด มากๆเลยครับและถ้าพูดถึงตัวละครในเรื่องนั้นก็ต้องบอกว่าทุกคนที่เป็นตัวละครหลักเนี่ยมีความเป็นตัวเองสูงมากๆสูงจนเราไม่จำเป็นต้องจำชื่อของตัวละครในเรื่องนี้เลยแค่เราพูดอะไรสักอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับตัวละครนั้นทุกคนก็จะนึกออกทันทีเลยเช่นอ่ะคนที่ใส่แว่นนักดับเพลิงหรือไม่งั้นก็คนที่เป็นนักเลงเนี่ยอะไรประมาณนี้ทุกคนก็จะนึกภาพออกเลยเพราะว่ามันจะชี้เป้าไปที่ตัวละครตัวนั้นได้ทันทีเลยนะครับซึ่งการเกลี่ยบทให้ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็ทำได้ดีด้วยนะครับสำหรับผมทุกคนมีความโดดเด่นและมีภาพที่น่าจดจำเป็นของตัวเองหมดเลยแต่อาจจะไม่ใช่กับตัวละครเอกนะครับตัวละครเอกเนี่ยอืมสำหรับผมผมมองว่ามันจืดไปหน่อยนะอืมแต่ด้วยความที่ตัวละครแต่ละตัวมีความเป็นตัวเองสูงแบบนี้มันทำให้แต่ละตัวละครมีความห่างไกลจากความเป็นคนปกติมากๆเลยและนั่นทำให้ซีรีส์นี้ไม่สมจริงในบางเหตุการณ์ครับมันคือกลิ่นของการ์ตูนนะทุกคนการวาง character การตอบสนองต่างๆและการใช้คำพูดบางคำคือเขาตั้งใจให้มันติดกลิ่นการ์ตูนมาครับเป็นกลิ่นที่คล้ายกับ live action ของญี่ปุ่นเขาเลยอะครับถ้าใครชอบหรือไม่ติดขัดอะไรกับกลิ่นนี้คุณสามารถ enjoy กับซีรีส์เรื่องนี้ได้แน่นอนครับอย่างน้อยก็ครึ่งซีซั่นน่ะต้อง enjoy แน่ๆแต่ถ้าคุณชอบความจริงจังของบทและความซีเรียสของเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น Sweet Home อาจจะขัดใจคุณในหลายๆฉากเลยนะครับและในส่วนของปีศาจที่มีในเรื่องผมว่าบทบาทของพวกมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับตัวซีรีส์เหมือนจะไปโฟกัสที่ภูมิหลังของตัวละครหลักและการปรับตัวเพื่อเอาชีวิตรอดมากกว่าที่จะมาโฟกัสในส่วนของปีศาจครับเรื่องดีไซน์และความหลากหลายเนี่ยผมถือว่าผ่านอยู่นะครับและจากที่ได้ดูคลิปเบื้องหลังเนี่ยผมก็ต้องยอมรับเลยว่าเรื่องนี้ทำการบ้านในด้านนี้มาค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับการทำตัวปีศาจการเซตฉากในเรื่องเนี่ยไม่มีข้อครหาเลยนะครับสำหรับผมแต่บทบาทของปีศาจที่มีในเรื่องเนี่ยมันดูไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับมันจะมีแค่บางตัวเท่านั้นนะครับที่ผมคิดว่ามันโอเคหน่อยและที่สำคัญเลยฉากต่อสู้กับพวกปีศาจเนี่ยผมว่ามันกักแปลกๆดูแล้วรู้สึกว่ามันไปได้ไกลกว่านี้ครับไม่ค่อยเต็มอิ่มเท่าที่ควรถ้าได้ดูสักประมาณครึ่งซีซั่นเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกเลยว่าปีศาจเนี่ยมันน่ากลัวน้อยลงกว่าที่ควรจะเป็นมากๆเลยครับสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นซีรีส์การเอาชีวิตรอดในโลกที่เต็มไปด้วยปีศาจที่ตัวบทและตัวละครมีกลิ่นอายความเป็นการ์ตูนหนามากๆความจริงจังในเรื่องจะเป็นความจริงจังในระดับการ์ตูนมันจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่แต่ถ้าทำใจรับข้อนี้ได้เรื่องนี้จะสนุกแน่นอนส่วนตัวผมชอบเรื่องนี้เพราะชอบตัวละครเนี่ยแหละครับที่อยากดูซีซั่นต่อไปก็เพราะอยากเห็นความเป็นไปของตัวละครกลุ่มนี้มากกว่าเนื้อเรื่องที่ผมว่ามันจืดไปแต่ว่า ถ้าคุณชอบอะไรที่มันเบาสมองหน่อย อันนี้ก็คือเป็นชิ้นที่โอเคเลยนะครับสำหรับคุณ และนี่ก็คือซีรีส์ Sweet Home ในมุมมองของผมนะครับ ใครชอบหรือไม่ชอบใจตรงไหนก็สามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ ผมขาดตกบกพร่องไปตรงไหนก็ถามมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ส่วนใครชอบคลิปแบบนี้ก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ดูรีวิวด้วยนะครับ และเดี๋ยวเรามาเจอกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อ๋อทุกคนผมลืมพูดเรื่องเพลง Warrior ไปได้ไงวะ <laughs> เราวกกลับมาที่การเลือกเพลงประกอบซีรีส์กันหน่อยดีกว่า ก็เป็นเพลง Warrior นั่นแหละ เอาจริงๆไม่ต้องเป็นผมก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณติดตามโซเชียลมีเดียเนี่ย คุณก็จะเห็นอยู่แล้วครับว่าคนจะบ่นเกี่ยวกับเพลง Warrior เนี่ยค่อนข้างเยอะ ซึ่งจากที่ผมไปดูเอง ผมผมก็พูดได้อย่างเดียวเลยว่าเพลงเนี้ยมันดูมีปัญหากับการปรับใช้กับเรื่อง Sweet Home น่าดูเลยนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตัวเพลงมันใช้ยากหรือว่ารสนิยมของทีมงานเขามีความแปลกแล้วก็มีความเป็นตัวเองสูงเกินไป ผมผมคิดว่าเพลง Warrior เนี่ยมันมันใช้ได้ แต่ว่ามันอาจจะต้องปรับให้เข้ากับตัวภาพหรือว่าปรับให้เข้ากับตัวจังหวะของเรื่องมากกว่านี้หน่อยนะครับ เอาจริงๆนะคุณผมว่าทีมงานเขามีเซนส์การเลือกเพลงที่มันค่อนข้างแปลกนิดนึงนะอืมคือแบบพอมันเปิดหัวมาด้วย Warrior ใน อี พี แรกใช่ไหมแล้วพอมันเป็นเพลงอื่นที่ตามมาใน อี พี ต่อๆมาเนี่ย มันก็จะรู้สึกว่าแบบ เออแปลกหรือเปล่านะ อย่างเงี้ย ทั้งๆที่มันอาจจะไม่แปลกก็ได้นะครับ เออ ผมว่ามันแปลกอะ <laughs> แค่นี้แหละครับ